สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อี พี นี้จะพามาแกะกุ้งนะครับ ด้วยช้อน ช้อนสั้นแบบนี้นะ ก็ช้อนหาง่ายครับ แล้วอีกอย่างก็คือ มันช่วยให้แกะกุ้งง่ายนะครับ ผมก็เลยใช้ช้อนนะครับ วิธีแกะผมก็จะใช้ช้อนนะครับ ดันเข้าไปที่หลังกุ้งแบบนี้นะครับ แต่ผมจะเอียงข้างนิดนึงนะครับ ผมจะไม่ดันตรงกลางสันหลังมันนะ นี่ครับ ผมจะเหลือไว้ข้อสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ผมก็จะลอกออกอย่างนี้ ทีนี้ถ้าจะเอาไม่เอาหัวไว้ ผมก็จะเนี่ยครับ กดกระเขียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เด็ดออก แล้วเอาไปผ่าหลังนะครับ ถ้าทำกุ้งแช่น้ำปลาก็ประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยครับ ผมจะเอียงด้านข้างนะ ผมจะไม่แทงตรงกลางสันหลังนะครับ บิดฉีกออก ถ้าต้มยำผมก็ไปทั้งหัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปผ่าหลังเอา ทีนี้ตัวนี้มันเป็นกุ้งเปลือกนิ่มนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเปลือกมันไม่สู้ช้อนนะครับ มันจะแบบ มันจะแกะยากนิดนึง แต่มันก็แกะได้ครับ มันก็ไม่ได้ยากมากอะไรนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะดันแบบนี้ แล้วก็บิดข้อมือ บิดนิ้วครับ นี่ครับ หลุดละ โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากไลค์แชร์ ซับสไครบ์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ